กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ MT-07 นะครับ ก็จะไม่มี intro นะ <laughs> ถ้าเกิดขับ R15 ก็จะใส่ intro NICKWIWAT R15 นะ แต่ว่าอันนี้ขับ MT-07 นะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ intro นะครับ เพราะว่ามันไม่เข้ากันเท่าไหร่ <laughs> ก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ ตอนนี้ก็2 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวก็จะไปรับแฟนนะครับ ตอนนี้ก็2 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปรับแฟนเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็มาซื้อข้าวกันก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเมื่อวานเลย เอาหอมมะลิ2ถ้วย2ถุงครับ 14 บาท 1 2 3 4โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ซื้อข้าวเสร็จแล้วนะครับ ข้าวหอมมะลินะครับ2ถ้วย2ถุงนะครับ ก็คือถุงหนึ่งมันมี2ถ้วยนะครับ มันเป็นถ้วยเล็กๆนะครับ ถุงละ7 บาท เราก็ซื้อมานะครับ มันกำลังพอดีกินนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าผมมีเหรียญค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ไปขับแกร็บมานะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เพราะว่า เมมมันเต็มนะครับ แล้วก็ขับแป๊บเดียวด้วยนะครับ ขับไม่นานนะครับ ขับแป๊บเดียวเครดิตหมดนะครับ แล้วก็เลยกลับบ้านมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับแฟนกันดีกว่านะครับ วันนี้ก็ ไปกินข้าวกันนะครับ วันนี้เป็นต้มจืดนะฮะ วันนี้แม่แฟนทำกับข้าวมาให้นะครับ เป็นต้มจืดนะฮะ ตอนนี้ก็ สองทุ่มสามนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอทำเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่าต้องซิ่งกันหน่อยแล้วนะครับ ก็นะครับ วันนี้เนี่ยผมเพิ่งลงคลิปไปนะครับ มีคอมเมนต์มาคอมเมนต์ว่า เมื่อไหร่ MT-07 พี่จะเปลี่ยนท่อสักทีนะครับรอ เขาคอมเมนต์ว่าอะไรวะ <laughs> เขาบอกว่า MT-07 เปลี่ยนท่อให้ฟังหน่อยนะครับ ติดตามมานานแล้วอะไรอย่างงี้นะ เราก็บอกว่าแสนซับนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนท่อให้ดูนะครับ เพราะว่าผมเคยพูดไว้แล้วนะ เพราะว่าผมเคยโพสต์ในชุมชนของ YouTube ไปแล้วนะครับ ว่าแสนซับเดี๋ยวเปลี่ยนท่อ MT-07 ให้ฟังนะ <laughs> ก็นานแล้วนะครับ ยังไม่ถึงแสนซับเลยนะครับ ก็ใครเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ถึงแสนซับกันด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ขอซิ่งนิดนึงนะ เพราะว่าออกมาสายแล้วนะครับวันนี้ ก็นะครับ ตอนนี้ก็ สองทุ่มสี่นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ สองทุ่มห้านาทีนะครับ เมื่อวานแฟนผมออกมาเวลานี้นะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ออกมายังนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่ทำงานแฟนนะครับ วันนี้เรามาถึง สองทุ่มห้านาทีนะครับ ไม่รู้ว่าแฟนเราออกมายังนะครับ ตอนนี้ ยังนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจอดรอก่อนนะครับ อ้าวมาพอดีเลย มาพอดีเลย มาพอดีเลย
ใครมาพอดี
เขา
เออ
กับเธอ
เออหนูออกมาตั้งนานแล้ว
ใช่เหรอ
เออหนูออกมาตั้งนานแล้วจนหนูโทรหาเธอแล้ว
ไม่เห็นยืนอยู่ ไม่เห็นยืนอยู่อยู่ตรงไหน
ก็นั่งอยู่ตรงนั้น
อ๋อเหรอ
อืมเขาออกมาเร็ว
เอาวันที่เขาออกมาเร็วเธอออกมาช้า
เอาไม่หนูก็นึกว่าเธออะ ลืม
ลืมซื้อข้าวเดี๋ยวก็เลยไปซื้อข้าวก่อน ซื้ออะไรไหม
อยากกินโรตีอ่ะ
โรตีอีกแล้วเหรอ <laughs> ไปโรตีก็โรตี
กินของคาวแล้วก็กินของหวานต่อค่ะ
ได้ วันนี้เครดิตหมดเร็วเพราะว่าเจอพิซซ่าไป3ออเดอร์แรกก็หมดจะหมดแล้ว พิซซ่ามันแพงไง
วันนี้ได้กี่งาน
ได้ไม่กี่งานได้200กว่าบาท โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านที่ขายโรตีแล้วนะครับไม่รู้ว่า วันนี้ป้าจะขายหรือเปล่านะครับ
อ่าโอเค
นี่ไง จอดตรงนี้เลยเว้ย นะ
เอาไหม
เอาก็ได้ อยากกินปลาหมึกอ่ะ
เหมือนกันเลยกำลังจะพูดแต่ว่า ไม่มี
ไปเลือกเอา
สองอันนะ
กินด้วยกันหรือว่าไง
โอ้กินด้วยกันแหละ
อ๋อโอเคอยากกินในนี้ด้วย โอเคนะตอนนี้ก็ซื้อของกินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปกินกันดีกว่านะครับวันนี้มีต้มจืดนะครับแล้วก็ โรตี2แผ่นนะครับ พอนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านกันแล้วนะครับเราก็มากินข้าวกันนะครับวันนี้ก็มีกับข้าวเป็น ต้มจืดนะครับเป็นต้มหมูสับ
วิญญาณหมูสับ
เป็นต้มจืดนะครับแล้วก็มีหมูสับมี นี่ไงหมูสับแล้วก็มีเต้าหู้
แม่มาดูขอโทษนะลืมตัก
นี่ไงหมู แล้วก็มีลูกชิ้น น่ากินนะเนี่ย แล้วก็มีข้าวนะครับอันนี้เป็น2ถ้วย ที่เราไปซื้อกันเมื่อกี้ แล้วก็จะมีหมึกย่างด้วย โชว์ถุงหมึกย่างหน่อยหรือ
ถุงหมึกย่าง
<laughs> ถุงหมึกย่างนี่ หมึกย่างออกมาสักชิ้นสิ
ทางนั้น <laughs>
โอ้โห น่ากินมาก
เธอหยิบอะไรมาไม้นึงนะ
ไข่
แล้วอันไหนคือใครอ่ะ
อันที่ไม่เหมือนเนื้อหมึกอันนั้นแหละไข่
เนี่ยเหรอ เปล่าเขาก็ กินไม่เป็นหรอก
อร่อยไหมต้มจืด โอเคนะครับก็ไปกินข้าวกันนะครับต้มจืดต้มหมู ไป คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
กิน ข้าวคำเบลอเธอ น้ำข้าว อืม